สวัสดียามเย็นนะคะ FC ที่เคารพนะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดียามเย็นนะคะ ค่ะมาดูผลต่อเมื่อวานนี้นะคะ ที่ป้าแมวเอา ต้นไม้เนี่ยนะคะ หลังจากเราเปลี่ยนกระถางแล้วเนาะได้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะป้าแมวก็เอามาพักฟื้นเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเขาไม่โทรมนะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะเขาอันนี้ป้าแมวยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ใส่เอ็มร้อยยังไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ นี่นะคะพญาพันวังนะคะตอนนี้ป้าแมวยังไม่ได้ใส่เอ็มร้อยยังไม่ได้ใส่ชูรสเลยคือเมื่อวานนี้ทำการเปลี่ยนกระถางให้ FC ดูนะนี่ป้าแมวเปลี่ยนเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ ซึ่งทำเป็นรวมฟอร์มกอก็เอาไปจุ่มน้ำแบบเมื่อวานนี้นะคะ FC ต้องย้อนกลับไปดูคลิปของป้าแมวเมื่อวานนี้เนาะวันนี้ป้าแมวก็เลยบอกว่าที่เราย้ายมาตั้งในกระถางแบบนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมคะ FC เขาไม่เหี่ยวเขาไม่โทรมนะคะ นี่นะเขาไม่เฉานี่นะคะ ใบเขาเนี่ยนะคะ นี่เป็นมัจฉานุนะคะต้นนี้เป็นมัจฉานุจ้ะนี่นะคะนี่ป้าแมวเปลี่ยนเมื่อวานนี้นะคะ ก็อย่างใบแบบเนี้ยคือใบล่างๆเขาจะร่วงทิ้งไปบ้างก็ตัดทิ้งไปนะคะ ไม่เป็นไรนะ อย่างนี้เนี่ยคือก็คือปล่อยเขาไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ ซึ่งเมื่อวานป้าแมวเปลี่ยนแบบนี้แล้วเนาะนี่บางต้นเป็นใบสนิมเป็นแบบนี้นะคะ FC เนี่ยเป็นใบแบบเหมือนเขาโดนแดดร้อนมากเขาไหม้นะ FC ก็ทำการ ใช้ยาพารานะคะ ยาพาราคือให้ต้นเขาฟื้นก่อนนะคะต้นฟื้นดีให้ยาพาราเอ็มร้อยนะคะ เนี่ยฉีดพ่นทางใบได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็หายนะ อันนี้ป้าแมวรอให้เขาฟื้นก่อนนะคะ เพราะว่า ไปซื้อมาแล้วเขาเป็นแบบนี้เนาะก็ปล่อยเขาไปก่อนปล่อยน้องเขาไปก่อนสักพักสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาบำรุงต้น บำรุงต้นบำรุงใบเขานะคะ FC นี่นะคะ เห็นไหมเขาไม่ แบบ ปล่อยป้าแมวไม่ได้เข้าตู้นะคะ เนี่ยปล่อยแบบนี้เลยเขาไม่เหี่ยวเขาไม่เฉาค่ะ เห็นไหมคะเขา สดชื่นค่ะ FC เห็นไหมคะนี่นะคะทำแบบป้าแมวเนี่ยนะคะป้าแมวเขาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะนี่กระถางใหญ่ก็แช่ไว้แบบนี้นะคะ คือให้เขาได้รับไอน้ำ ไอเย็นเข้าไปหา ก้านใบเขานะคะ นี่นะป้าแมวทำแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ มี FC หลายท่านถามป้าแมวมานะคะ ว่ายาฆ่าปูเป็นยังไงนะคะ นี่นะป้าแมวให้ดูหน้าตาแบบนี้เลยนี่นะคะ ยาฆ่าปูเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นรูปปูแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ ที่ป้าแมวเอาโรย ไปกับใบช้ำฉา แล้วก็ผสมคลุกเคล้าไปกับดินเรา ซึ่งกันเพลี้ยกันแมลง เพลี้ยอะไรได้นะคะ นี่นะคะป้าแมวก็ใช้ยาตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มีปูนขาวโรยไปกันเชื้อราไปกับดินนะคะ แล้วก็ ก่อนเราจะบำรุงดินคือป้าแมวก็ทำแค่นี้ไม่ได้ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์อะไรเลยนะคะป้าแมวไม่ได้ใช้เลยป้าแมวก็มีแค่นี้เองเพราะว่าใบช้ำฉาที่ป้าแมวไปเก็บมาน่ะมันป่นแล้วนะคะ คือเขาเป็นปุ๋ยที่ดีแล้วค่ะ ก็คือมาบำรุงเขาอีกนิดนึง แล้วก่อนจะใส่กระถางเราก็ใช้ออบโคตละลายช้า3 เดือน ปุ๋ยละลายช้าหรือ แล้วแต่ FC จะใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ ตอนที่เราเปลี่ยนกระถางเขาใหม่ๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนกระถางเขาใหม่ๆเนาะหรือจะทำฟอร์มกอค่ะ นี่นะคะป้าแมวก็ทำให้ FC ดูไปหลายคลิปนะคะ เดี๋ยว เป็นวันพรุ่งนี้ ถ้าป้าแมวไม่ได้ไปไลฟ์ของพี่ๆท่านอื่นเดี๋ยวป้าแมวก็จะพากลับ มาย้อนที่ป้าแมวผ่าหัวแล้วฝาก ไว้กับ ที่เราฝังไว้น่ะจะเป็นมาดูมาติดตามผลกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้มานี่ป้าแมววกมาถึงเรื่องศีลธรรมนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะคะ ที่ฟังป้าแมวแล้วบางเรื่องมันก็มีใจความบ้างบางเรื่องก็จับใจความไม่ได้ FC ก็ป้าแมวก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะป้าแมวเป็นคนความรู้ต่ำต้อยเนาะค่ะ อันนี้มาพูดถึงเรื่องบุญนะคะ FC อันนี้เป็นเรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ พี่น้อง ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกของเรานะคะ ป้าแมวก็พูดได้ภาษาไทยภาษาเดียว ก็ พูดภาษาอื่นก็ไม่เป็นเนาะลิ้นมันไม่ไปนะคะก็ขอกราบขอโทษขออภัยจริงๆค่ะค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เรื่องบุญเรื่องบาปเนาะ อันนี้ป้าแมวจะพูดให้ฟังเรื่องจริงอันนี้มันจริงFC ทุกท่านอาจจะเคยไปตีผึ้ง ตีมิ้มตีอะไรแบบทำบาปทำกรรมมาอย่างเงี้ย หรือบางท่านก็อาจจะไปแบบ ไป ขูดไปรีดไอ้เหลนกิ้งก่าแบบจะกินไข่เขาอะไรแบบนี้นะคะ FC รู้ไหมว่าผลพวงตัวเนี้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามเรามา บางท่านก็ทำงานก็ย้ายที่ย้ายไปทุกที่งานที่มันไม่น่าจะย้าย มันก็ต้องย้าย มันไม่สมควรที่จะย้ายงานบ้านก็เหมือนกันท่านได้ปลูก เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วอ่ะคือเราก็ต้องย้ายนี่นะคะ FC ในการแก้กรรมแก้บุญของเราคือป้าแมวชวนมา นั่งสมาธินั่งกรรมฐานสัก5 นาที10 นาทีทุกวันนะคะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายที่เราเคยกระทำเข้ามาค่ะ และบุญนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา เพราะเขาได้รับบุญดีๆจากเราไปแล้วนะคะ FC อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะป้าแมวพูดเลยนี่เรื่องจริงมากๆนะคะค่ะ ขอบุญที่ป้าแมวได้ทำมาเนี่ย ทุกวันทุกวันส่งไปถึง FC ทุกท่านนะคะ คนไหนทุกข์ขอให้หมดทุกข์ คนไหนสุขก็มีให้ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้ ป้าแมวได้ประสบ ความจริงมากับตัวเองแล้วก็เพื่อน กัลยาณมิตรที่ป้าแมวไปเข้าร่วมสวดมนต์กันมาก็คือได้มานั่งพูดนั่งคุยกันนะคะ ว่าเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องจริงนะป้าแมวป้าแมวช่วยเอาไปถ่ายทอด ให้พี่น้องเรารู้ด้วยนะ ในการนั่งสมาธิแผ่เมตตาเนี่ยดีจริงๆเขาที่รอจากเราอ่ะคือเขาได้รับแผ่เมตตาเสร็จแล้วตรวจน้ำนะคะ FC ตรวจน้ำนะคะ ตรวจน้ำไปค่ะ ทุกท่านคงตรวจใครตรวจน้ำอะไรไม่ได้ก็ตั้งนะโม3จบนะคะ นึกถึง สิ่งดีๆค่ะอุทิศส่วนบุญส่วนคุณอันนี้ของเราให้คนนั้นคนนี้ไปนะคะ FC นี่นะคะ บุญนั้นจะไปถึงทุกท่านเลยค่ะนี่นะคะอันนี้ป้าแมวเรื่องพูดเรื่องสัตว์จริงนะคะค่ะเดี๋ยวตอนนี้มาเริ่มบอนสีของป้าแมวเลยค่ะนะป้าแมวเขากราบขอโทษ กราบขอโทษกลางดวงใจทุกท่านนะคะที่ป้าแมวพูด มากไปเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาถึงบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะวันนี้มีบอนน่าลุ้นกระจุกกระจิกสวยน่ารักมากเลยนะคะ เอาเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะป้าแมวขอฝากเบอร์นะคะ FC ฝากเบอร์ป้าแมวด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าแมวบ้างนะคะ กดตรงรูปหัวแม่เปิ้ลโป้มือเขาเรียกอะไรกดแชร์กดแชร์หรือกดอะไรเนี่ยกดถูกใจเนาะเขาเรียกกดถูกใจเป็นตรงหัวโป้มือค่ะ FC กดให้ป้าแมวหน่อยนะคะเป็นการ เปิดการมองเห็นให้ป้าแมวเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่บอนสีด้านนี้ก่อนนะคะป้า แมวส่งฟรีนะคะ FC รายการนี้เป็นรายการส่งฟรีเนาะเป็นรายการนี้รายการส่งฟรีนะคะค่ะ ส่งฟรีนะคะซื้อป้าแมว5ต้นขึ้นไปนะคะส่งฟรีนะ5ต้นส่งฟรีนะคะอ่ะมาเริ่มที่ของขวัญเริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะของขวัญต้นนี้ป้าแมวขายให้70 บาทนะจ๊ะ70 บาทค่ะ ธิดาแม่กองมีกระถางเดียวนะคะ FC ธิดาแม่กองค่ะเอาไป70 บาทจ้ะนี่นะคะ มนต์สวรรค์ มีอยู่2กระถางนะคะมนต์สวรรค์มี2กระถางค่ะกระถางละ70 บาทนะคะมนต์สวรรค์นะมีอยู่2กระถางจ้ะอันนี้ใบมันล่างปล่อยก็ปล่อยมันไปนะคะไม่เป็นไรนะมี70 บาท2กระถาง แล้วต่อมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็น นางรากสดเทวีแผงแดงนะคะแผงแดงนะ เอาไป70 บาทค่ะนี่นะคะ ค่ะแล้วต่อมาเหลือต้นเดียวแล้วค่ะต้นนี้นะคะสุรเสนเราเนี่ยอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ FC มีกระถางเดียวนะคะ70 บาทจ้ะถ้าเขากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะสุรเสนนะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นสีเบญจรงค์นะคะสีเบญจรงค์นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะในกระถางมี2ต้นนะคะมีกระถางเดียวนะเอาไป70 บาทนะคะมีกระถางเดียวจ้ะ แล้วก็ต่อมาเป็นรวยล้นฟ้านะคะมีกระถางเดียวเหมือนกันจ้ะ70 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้เลยค่ะ เป็นนาลีบูรพาป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่3กระถางนะคะวันนี้ป้าแมวจัดโปรส่งฟรีให้นะคะ เอาไป100 บาทจ้ะมีแค่นี้นะคะแล้วก็มีนางรากสดเทวี นางรากสดเทวีป้ายแบบนี้นะคะป้ายแบบนี้เลยนี่นะคะป้ายแบบนี้นะคะป้าแมวให้ไป70 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะนี่นะคะกระถางละ70 บาทนะคะป้ายนะคะนี่ป้ายนะมี2กระถางจ้ะ แล้วต่อมาเป็นลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะกระถางละ100 บาทนะคะต้นนี้100 บาทนะคะอันนี้150 บาทนะคะ FC นี่150 บาทนะคะ นี่นะคะเป็นลูกไม้ของเทพจุติกับเจ้าปอแก้วนะคะเทพจุติกับเจ้าปอแก้วนะคะนี่นะคะเป็นลูกไม้ของเทพ ไหนใช่ไหมป้าแมวเขียนไว้เนี่ยเทพจุติกับเจ้าปอแก้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะมีแค่นี้นะคะหมดแล้วนะไม่มีแล้วจ้ะ นะคะ นี่นะคะ100 บาทนะคะมีแค่นี้150จ้ะขอทานโทษค่ะ150 บาทนะคะมีแค่นี้จ้ะส่งฟรีนะคะส่งฟรีจ้ะ FC ส่งฟรีนะคะ นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ ของสยามนฤมิตนะคะนี่นะคะสยามนฤมิตนะคะติดด่างมาแบบนี้นะนี่นะคะด่างมาแบบนี้เป็นลูกไม้สยามนฤมิตนะคะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีลูกไม้คล้ายเจ้าปอแก้วนะคะเป็นลูกไม้นะคะอยู่ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ150 บาทจ้ะนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะนี่นะคะด่างมาแบบนี้นะคะ150 บาทเหมือนกันจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของเทพจุตินะคะ FC เทพจุตินะคะในกระถางมี2ต้นนะคะเป็นลูกไม้นะคะ แผงเขียวแผงด่างมาแบบนี้นะคะนี่นะคะมี2ต้นจ้ะ150เหมือนกันจ้ะ ต่อมา เดี๋ยวเอาลูกไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปด้านนู้นนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปนี่เลยค่ะ นี่เลยไซส์น่ารักไซส์น่ารักนะคะ FC ซื้อไปต้องไปอบก่อนนะคะต้องไปอบก่อนนะคะนี่ด่างแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะด่างแบบนี้เลย เห็นไหมคะด่างแบบนี้เลยนะคะนี่ ค่ะวันนี้ป้าแมวให้ไป ด่างสวยๆแบบนี้เลยเอาไป100 บาทนะคะนี่นะคะ100 บาทนะคะ100 บาทเนาะ100 บาทนะคะ ค่ะกระถางนี้มีหลายต้นป้าแมวขอ150 บาทนะจ๊ะนี่นะคะ กระถางที่2นะคะนี่นะคะกระถางที่2นะคะ ขอ150 บาทจ้ะนี่นะคะเป็นแบบนี้ด่างสวยแบบนี้นะคะ นี่นะ150 บาทจ้ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ150 บาทจ้ะ นี่ ต้นนี้ FC ลองไปเลี้ยงดูนะคะนี่ใบหลอดใหม่มาแล้วค่ะนี่แบบนี้ด่างแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะ FC นี่นะคะ100 บาทค่ะต้นนี้นะคะ100 บาทนะคะ อ้าวต้นนี้มา มี2ต้นจ้ะแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะ5ต้นส่งฟรีจ้ะเปิดด่างมาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ100 บาทค่ะเอาไปลุ้นดูนะคะ100 บาทจ้ะ100 บาทนะคะ นี่นะคะลูกไม้สยามนฤมิตค่ะ100 บาทจ้ะ นะคะเอาไปอบนะคะป้าแมวว่าให้เอาไปอบก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะ100 บาทจ้ะ มี2ต้นนะคะกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ เปิดด่างสวยค่ะเปิดสวยนะคะนี่นะคะ เขียวติดมาข้างในเลยสวยค่ะต้นนี้นะสวยสวยทุกต้นเลยนะคะวันนี้ป้าแมวเอาลูกไม้มาใหม่สวยนะคะนี่นะคะไซส์น่ารักไซส์ลุ้นนะต้นนี้ค่ะ FC ดูนะคะเปิดด่างเปิดมานะคะนี่นะคะด่างเปิดแบบนี้นะคะ100 บาทนะคะต้นนี้นะ100 บาทจ้ะ ต้นนี้นี่นะคะต้นนี้มี2ต้นนะคะมี2ต้น นี่นะคะ150 บาทนะคะแบบนี้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้100 บาทจ้ะสีเขาเป็นแบบนี้นะคะ100 บาทจ้ะ แต่ละต้น FC ดูแต่ละต้นนะคะดูแต่ละต้นนะคะสวยสวยทุกต้นนะคะไม่ใช่ว่าหยิบต้นไหนแล้วจะบอกสวยสวยทุกต้นนะคะป้าแมวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะนี่นะคะ สวยทุกต้นนะดูความด่างความสวยของเขานะคะ นี่นะ นี่นะคะ วันนี้มีแบบ มาแบ่งปัน ประมาณ10กระถางนะคะประมาณ10กระถางค่ะมีแค่นี้นะคะไม่มีแล้วค่ะหมดเลยหมดชุดนี้แล้วก็ไม่มีแล้วค่ะลูกไม้หมดเลยเพราะอันนี้เป็นลูกไม้สยามนฤมิตนะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะนี่นะคะ เป็นลูกไม้สยามนฤมิตค่ะนี่นะคะ FC หลอดใหม่มาแล้วนะคะ100 บาทเหมือนกันนะจ๊ะ ค่ะ นี่นะคะลูกไม้เทพจุติกับเจ้าปอแก้วนะคะ100 บาทจ้ะ อันนี้เป็นบอนใบกลมค่ะลูกไม้บอนใบกลมนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ100 บาทเหมือนกันจ้ะ กระถางนี้มี2ต้นนะคะโอ้โหทรงใบเขาสวยนะคะ เป็นลูกไม้สยามนฤมิตค่ะ นะคะ แมวให้100 บาทนะคะต้นนี้นะสวยค่ะสวย100 บาทจ้ะ โอ้ต้นนี้ถ้าเขาโตแล้วสวยนะคะเป็นชมพูหน้าชมพูนะคะเปิดมาแบบนี้นะคะโตไปเขาจะสวยมากกว่านี้นะคะนี่นะคะกัดด่างมาแบบนี้นะคะ FC นี่ค่ะมี2ต้นนะป้าแมวให้ไป100 บาทนะคะนี่นะคะต้นนี้นะต้นนี้จ้ะถึงต้นนี้แล้วนี่เห็นไหมคะ ด่างมาแบบนี้เลยนะคะ100 บาทจ้ะนี่นะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะคะ100 บาทจ้ะ อ้าวดูบอนกาบป้าแมวอันนี้ยังไม่ บอนกาบเนี่ยต้นละ70 บาทนะคะมีมาแค่นี้นะ บอนกาบต้นละ70 บาทนะคะมีมาแค่นี้ค่ะ อันนี้เขา ขายในนามลูกไม้ของวะ อะไรวะวรัญญานะเป็นบอนกาบนะคะเป็นบอนกาบนะคะลูกไม้นะคะ นี่นะคะมีต้นเดียวค่ะ ค่ะด้านนี้เป็นชินนะบัญชรนะคะ FC ชินนะบัญชรในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ นี่นะคะในกระถางมี2ต้นนะคะชินนะบัญชรนะคะป้าแมวขายให้100 บาทนะคะ2ต้นนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะ3กระถางนะชินนะบัญชรนะคะมีอยู่3กระถางนะคะฟอร์ม2ต้นหมดทุกฟอร์มนะคะกระถางมี2ต้นหมดทุกกระถางนะคะนี่นะคะชินนะบัญชรจ้ะ เอาไป100 บาทนะคะ FC ค่ะต้นนี้นะคะซับพูนผลนี่นะคะด่างมาแบบนี้นะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะนี่นะคะเปิดด่างมาแบบนี้ นี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะลูกขยายลูกมาแล้วนะเอาไปลุ้นกันค่ะว่าลูกเขาจะเปิดมาหน้าด่างไหมต้นนี้ถ้าเปิดด่างมาแบบนี้แล้ว หลอดใหม่ต่อไปก็ด่างแน่นอนนะคะ FC ซับพูนผลนะคะซับพูนผลนะคะป้าแมวขายให้70 บาทนะคะต้นนี้นะ70 บาทจ้ะซับพูนผลนะคะมีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นหมอสีน้อย หมอสีน้อยป้าแมวขายเป็นฟอร์มกอนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ FC ในกระถางมี2ต้นนะคะ หมอสีน้อยยิ่งโตเขายิ่งสวยนะคะตระกูลหมอสีน้อยเนี่ยนะคะป้าแมวขออยู่ที่100 บาทค่ะ มีอยู่3กระถางนะคะ หมอสีน้อยนะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ ค่ะ100 บาทนะคะ FC 100 บาทนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ หมอสีน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในกระถางนี้เขาก็มีลูกเกิดมาแบบนี้ป้าแมวก็บอกในกระถางมี2ต้นนะคะ100 บาทค่ะนี่นะคะ หมอสีน้อยนะคะ100 บาทจ้ะค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนมาแบ่งปัน FC ประมาณแค่นี้นะคะ FC นอกนั้นหมดเลยนะคะ หมด ขอขอบคุณ FC มากนะคะ ขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านนะคะ5กระถางป้าแมวส่งให้ฟรีนะคะ5กระถางส่งฟรีนะคะ FC นี่นะคะ ช่วย F บอนสีป้าแมวบอนสีสวยๆวันนี้นะคะเดี๋ยวป้าแมวจะมีบอนสีใหม่ๆและสวยๆมาแบ่งปันให้ FC นะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้านะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดียามเย็นขอให้ FC ทุกท่านมีความสุข ความเจริญอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า